มาดามแกนเซลสวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอธิบายผลิตภัณฑ์เซรั่มสูตร 2 ของแกนเซลค่ะ ชื่อแกนเซล Advanced Formula 2 Concentrate Serum นะคะ รหัสสินค้า GZ002 ค่ะ เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ประเภทเวชสำอางนะคะ หรือ Cosmeceutical Grade นั่นเองนะคะ สูตร 2 ของเรานี้นะคะ พัฒนามาเพื่อช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวชั้นนอก ผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพ และสลายสิวอุดตันนะคะ ความเข้มข้นของ Active หรือสารสำคัญในสูตรนี้นะคะ สูงถึง 25% นะคะ ในปริมาณสูงนี้นะคะ แบ่งออกเป็นสารสำคัญที่ช่วยในเรื่องของ 3 ฟังก์ชันหลักได้แก่ ฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชันผลัดเซลล์ผิว ผิวกระจ่างใสและสลายสิวอุดตันนะคะ ฟังก์ชันนี้เราใช้สารในกลุ่ม Peeling Agent นะคะ 3 ตัวนะคะ รวมกันในสูตรเดียว ในปริมาณเข้มข้นสูงค่ะ ได้แก่ AHA 10% ค่ะ BHA 2% นะคะ ตัว BHA หรือกรดซาลิไซลิกนี้นะคะ เราใส่สูงสุดในปริมาณที่อย.กำหนดนะคะ และ PHA เราใส่ 5% ค่ะ PHA นี้เป็นสารนำเข้าจาก USA เลยนะคะ และฟังก์ชันที่ 2 ค่ะ เป็นฟังก์ชันช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นและลดการระคายเคืองค่ะ ตัวนี้เราใช้ Active คือตัว Allantoin นะคะ ในสูตรนี้เราใส่ให้สูงถึง 5% ค่ะ เพื่อป้องกันและลดการระคายเคืองของการใช้กลุ่มผลัดเซลล์ผิว Peeling Agent 3 ตัวอย่างที่กล่าวไปนะคะ และฟังก์ชันที่ 3 นะคะ เป็นฟังก์ชันช่วยเพิ่มความแข็งแรงของชั้นผิวค่ะ ตัวนี้นะคะเราใช้ Skin Barrier Complex 3% ค่ะ Skin Barrier Complex ของเราเป็น Complex สูตรเฉพาะของแกนเซลของเรานั่นเองนะคะ ได้แก่มี ceramide มีคอเลสเตอรอลนะคะ มี phytosphingosine นะคะ squalane นะคะ shea butter และก็เลซิตินค่ะ ตัวนี้จะช่วยลดอาการข้างเคียงหรือลดอาการคันระคายเคืองของการใช้กลุ่ม Peeling Agent ผลัดเซลล์ผิวนะคะ และคอนเซปต์ของแบรนด์เรานะคะ 0% Allergic Factor ค่ะ ปราศจากซิลิโคน free gluten free ค่ะ microplastic free alcohol free fragrance free paraben free coloring agent free mineral oil free และ sulfate free ค่ะ จะเห็นได้ว่าสูตรเซรั่มของเรานั้นนะคะ ไม่เติมสีไม่แต่งกลิ่น ไม่มีซิลิโคน หรือสารอุดตันรูขุมขน หรือสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ระคายเคืองผิวนะคะคำแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ค่ะ กรณีใช้ผลัดเซลล์ผิวนะคะ ให้ทาบริเวณที่ต้องการผลัดเซลล์ผิวค่ะ วันละ 1 ครั้งก่อนนอนค่ะ เน้นย้ำหากต้องการทาให้มีประสิทธิภาพกรณีเป็นฝ้าหนานะคะ หรือเป็นผิวจุดด่างดำที่หนาหรือเป็นสิวอุดตันนะคะ ให้ทาซ้ำอย่างน้อย 2 รอบนะคะ กรณีใช้ละลายสิวอุดตันนะคะ ให้ทาเฉพาะบริเวณที่เป็นสิวอุดตันเท่านั้นนะคะ หลังล้างหน้าเช้าเย็นได้เลยนะคะ หรือกรณีใช้เพื่อปรับผิวกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้ให้ทาบางๆทั่วบริเวณใบหน้าและลำคอนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มใช้ให้แนะนำให้ใช้เฉพาะเวลาก่อนนอน และไม่ควรใช้ทาต่อเนื่องเป็นเวลานานนะคะ และก็ แนะนำให้ใช้อาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเท่านั้นเพื่อกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ระยะเวลาการใช้ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละบุคคลค่ะ กรณีผิวแพ้ง่ายควรทดสอบการแพ้ที่บริเวณท้องแขนก่อนนะคะ เพราะว่าเซรั่มตัวนี้เป็นกลุ่ม peeling agent ที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ ให้แนะนำให้ใช้นะคะทาที่ท้องแขนนะคะ หากทาไปแล้วนะคะ 20-30 นาที หากมีอาการรู้สึกยุบยิบยุบยิบสามารถใช้ได้นะคะ เพราะมันเป็นอาการความรู้สึกสำหรับการใช้เซรั่มสูตรผลัดเซลล์ผิวอยู่แล้วนะคะ แต่นะคะถ้าหากมีการคันแดงระคายเคืองนะคะ ตัวนี้นะคะต้องหยุดใช้เลย แสดงว่าไม่เหมาะสมกับผิวของเรานั่นเองค่ะ และนะคะของเรานะคะผลิตภัณฑ์ของเราทำการจดแจ้งกับองค์การอาหารและยาเรียบร้อยนะคะ เราจะแสดงเลขที่ไปจดแจ้งให้ดูเลยนะคะ และติดตามสูตรเซรั่มของเราในสูตรอื่นๆด้วยนะคะ มาดามแกนเซลขอสวัสดีค่ะ
Ganzel Vivo.